เฮ้ยทุกคน ไปกินข้าวกัน วันนี้ ไอจะเลี้ยงเอง
ไป
ไม่เคยพลาดไปกันไปไปรถใครดีล่ะ
นั่นน่ะสิ
ห้องครัว
ห้องครัว
หยุดแป๊บหนึ่งขอแนะนำตัวละครก่อน นี่เดฟ บอสสุดหล่อ ขวัญใจของสาวๆออฟฟิศ เก่ง หล่อ เท่ นิสัยดี และเนี่ย รถประจำตำแหน่ง จักรยานนะ ใครๆก็หลงรักฝรั่งคนนี้
กินบ้างกินบ้าง
เออเข้ม
อ้าวกับผู้เข้มนั่นเด้
เขาชอบลองทำอาหารฝรั่งที่ผสมไทยสไตล์ ทั้งหล่อ ทั้งทำอาหารเก่ง ใครจะไม่ตกหลุมรักเขาบ้าง
กินเลย
โดยเฉพาะคิตตี้และมินตกหลายหลุมพลิ้มเลย
อร่อยมากๆเลยค่ะบอส อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
แม่มีบัฟกันด้วย
แต่ผมว่ามัน จืดไปนิดนะบอส
อ้าวไอ้นี่
ผมก็ว่าโบนัส snack เยอะไปนิดนะ
นี่คือแน็กยิ้มใสๆแบบเนี้ยซ่อนความร้ายกาจไว้มากมาย ท่าไม้ตายของมันน่ะคือการทำ snack เพื่อเอาไว้ล่อสาว
ๆป๊อปคอร์นมาแล้วครับ
ๆโอ้โหมีแต่คนรัก แต่เป้าหมายของมันมีหนึ่งเดียวคือเธอคนนี้ มิ้น ได้แต่มองเครื่องบินละมั้ง นี่แหละครับสาวสวยสุด fit and firm เธอมักจะเลือกกินแต่อาหารเพื่อสุขภาพ อ้าว
แอบกิน
ซะงั้น ระวังมีคนเห็นนะ นั่นไง ไม่ทันแล้วมั้ง แหม่บอสก็ขี้เล่น เนี่ยคิตตี้เด็กฝึกงานสาวสวยใสๆ
บอสคะ เอ่อคิตตี้ทำให้บอสเลยนะคะ
เธอทำอาหารดูดีพวกเนี้ยด้วยอุปกรณ์
ง่ายๆ
ไม่กี่ชิ้น
อุ๊ย น่ากินเนาะ พี่ขอนะจ๊ะ
เอานวมไหม
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อ่ะไปต่อได้
Come on, everybody. It's party time.
อาหารจะดึงดูดคนเข้าหากัน อาหารสร้างความสนุก ความสุข ดูเป็นคนอบอุ่นอบอุ่น ดูเป็นคนใส่ใจ ดูเป็นคนน่ารัก แถมยังดูเป็นคนกำลังมีความรักก็ได้ ว้า พอสนุกคนก็มีความสุข พอมีความสุขใครๆก็อยากอยู่ใกล้ จุดเริ่มต้นของความสนุก คือไอเดียอร่อยไม่รู้จบ